โอไฮโอทุกคน สวัสดีครับผมนะถ้าสมมุตินะผมอยู่ในโลกนี้อยู่ได้แค่อีกสามวันในเมืองไทยอะผมอยากจะทำอะไรผมคิดมากเลยตกลงว่าผมอยากจะทำอันนี้แหละ ไป โอ้ยคุณดูดิ ว้าว โอ้ยอร่อยมาก
เดี๋ยวขาด
ไงบ้างพี่ร้อนไหม
ก็ มันอยู่ในซาวน่าครับแต่คนแถวนี้บอกว่ายังไม่ร้อนมากอันนี้คือร้อน โอเคโอเคไปต่อไปต่อตอนนี้สองชั่วโมงนั่งรถมา โอ้ยคนเยอะมากเลยเหรอ แต่ได้แบบนี้จะไม่มีเนาะ อันนี้มันจะหลุดเนาะ
ถ้าแบบนี้ไม่หลุดเลยเพราะว่าเราพาเวลาเราไปดำน้ำอะไรก็ใส่ได้หมด
แล้วถ้าเอาคู่นี้ turn ได้ไหมพี่
ได้ครับ อันนั้นแพงกว่า เราไม่ไกลมือสองได้อีก
ค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมาก
ค่ะครับ
เย้ได้แล้ว
ไก่ที่นี่น่าอร่อยเมื่อกี้เขาแนะนำกินไก่ไงคงขับรถอ่ะอิตาดากิมัส อืม อืม
ระหว่างรอเรือ
ไอไอยูนิ
พี่หรอก
นี่หรอกนินจา
นินจา
ยา number four อะแท็กซี่ อะไรเนี่ยเนี่ยชาวเลอะวันเนี่ยชาวเลแท็กซี่ boat ไอ้แท็กซี่ตุกตุก
อ๋อก่อนไหนอะพี่
เกาะหลีเป๊ะ
อ้าวพี่ขับเรือเหรอ
ไม่ขับเรือแท็กซี่
ขับแท็กซี่เรือ
อ่าเมื่อก่อนขับเรือหางเดี๋ยวนี้ขับแท็กซี่เบอร์สี่ name นินจา อ่า
คือเดินนานหรือยังครับเจ็บประจำบ้าน
อ๋อจิตประจำบ้าน
ดูแลใช่ไหม
อ่าดูแล้ว นี่นี่เขาบอกเมื่อกี้อ่ะเออ เจ็ดประจำบ้าน
ว้าว โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก ใช้เวลาครึ่งวัน ไกลมากเลย อันนี้มันเลยเที่ยงแล้วเนาะ ประมาณบ่ายโมงกว่า
จากรายการ สุโก้ยเจแปน
สุโก้ยเจแปนครับ
กี่ท่านครับ สองโอเคครับได้ครับเราเช็คกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะเนี่ยคืนนี้พักที่นี่ อนัญญา หลีเป๊ะ รีสอร์ท น้ำใส่อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้ได้เหรอ
ลงเลยไหมพี่
โอ้ย ถ้าโลกนี้ไม่มีมนุษย์เนาะ ทะเลเราทุกที่เป็นแบบนี้เนาะ すげえมาแล้วอนัญญาหลีเป๊ะรีสอร์ท ห้องสวีท ผมลืมลืมอันหนึ่ง ภรรยา <laughs> อันนี้คนเดียวเหรอวันนี้ <laughs> คนก็มีห้องนอนใช่ไหมโอ้โหในเมืองคนเดียว ว้าววิวสวยมากเลย โอ้ ตกอะไรอยู่ครับ
ปลาปลาทง
ปลาทู
เพิ่งมาเหรอ
มาอ๋อโอเค
อ่า
เยอะอะไรอยู่ครับ ขอดูได้ไหมครับ เยอะอะไรอยู่ ปลาหมึกเหรออ๋อใช่อยู่ว่าปลาหมึกอันนี้ก็ตกเอง
อันนี้เขามาแต่ละเอามาแต่ร้าน
เอามาจากร้านโอเคได้ครับ
อืม
น้องน้องเกิด เกิดที่นี่เหรอ
ไม่เกิดเกิดที่บ้าน
เกิดที่บ้านครับ <laughs> ผมถามว่าเกิดที่นี่ <laughs> น้องมาเกิดที่บ้านโอเค ใช่เหรอ เป็นคนญี่ปุ่นครับภาษาไทยไม่ชัดใช่ไหม เป็นคนญี่ปุ่น มาจากประเทศ ข้าวหน้าซูชิข้าวหน้าปลาดิบใช่ไหมซูชิข้าวหน้าปลาดิบเนาะซูชิ รู้จักซูชิไหมครับ
อืม
รู้จักเหรอรู้จักเนาะโอเคโอเค ได้ได้
สู้ๆเดี๋ยวมาดู
สู้ๆครับสู้ๆครับ อายุเท่าอ่าอายุเท่าไหร่ตัวนี้
อายุ สิบกว่า
สิบสิบหรอ โอ้
ปสี่
โอเค สิบขวบ ครับบ๊ายบาย เฮียอาริกาโต เนี่ยจากที่พักนะ อนัญญาหลีเป๊ะรีสอร์ทนะเดินสัก สองสามนาที ก็จะมี walking street นี่แหละสะดวกดี
โอ้น้ำอ้อยอ่ะ
เออน้องอ้อยขายเก้าเก้า
เอ๊ะ ครับ
ก็คนนี้ว่า
คิดว่า
เซลฟี่โอเค คนไทยคนไทยโอเคโอเค
มามาด้วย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 
คนไทยสินะภาษาไทยอยู่ โอ้เด็กๆต้อง เพิ่งเกิดกี่เดือนครับ
ยี่สิบสองวัน
ยี่สิบสองวัน อายุยี่สิบสองวัน
ยี่สิบสองวันมากินหมูปิ้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยี่สิบสองวันเองอ่ะ
โอ้
โห ถ้าเรามาเจอเพื่อนนี้ก็เขายี่สิบสามวันเอง <laughs> ก็ใช่เนาะก็ใช่เนาะใช่เนาะ
ใช่พี่ หมากฮอตพี่
ช้างกับแมวซื้อกัน
หมากฮอต
อันนี้อะไรนะ
หมากฮอต
นางฮอต
ช่วงว่างๆครับคนพวกคนไทยพวก เราจะเล่นหมากฮอตหมากรุกกัน
ใช่เนาะ ถ้าไม่ว่างก็เล่นไม่ได้เนาะ <laughs> โอ้ยชมมากมาก โอ้ยที่นี่มัน walking street บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่พี่
เออ เรือบานทีวีอันนั้นใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์สวัสดีครับ
ตามสั่งอาหารตามสั่งสวัสดีค่ะ
อาหารอร่อยราคาไทยๆดูเมนูก่อน
โดนัทสิบบาทซาโมซ่าสิบบาท
อันนี้อะไรอ่ะ ข้างในข้างใน
สิบบาทค่ะ ten บาท
สิบบาท ten บาท
ข้างข้างในไส้ไส้อะไร
คืออะไร
เออมันฝรั่ง
ฝรั่งค่ะ
คุณรู้จักไหม
ไส้ potato
คืออะไรมาซาล่าเหรอ
อันนี้ของสไตล์ของพื้นบ้านที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้
โปเตโต้นี่โดนัท
โดนัทอ๋อโอเคโอเค ขอบคุณนะครับ
ของยายู
เดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮ่า
คนไทยน่ารักดีโอ้ย ผลจริง
อู้
ไอ้ได้วันนี้เหรอครับ ไม่ใช่
ตัวยาวกว่าพี่อีกนะเนี่ย
ฮะ ใหญ่มากเลยอ่ะอืม
ตัวยาวกว่าพี่อีก
ใช่ ใช่ ผมว่านะมอเตอร์ไซค์นี้เรียกว่ายังไงสามล้อใช่ไหม
พ่วงข้างสามล้อพ่วงข้าง
เพื่อข้างพวกข้างใช่ไหมมอเตอร์ไซค์แบบมีข้างๆเนาะ
ใช่
อันนั้นเป็นเสน่ห์มากเลยนะคนญี่ปุ่นนะเพื่อนทุกคนชอบหมดเลย เออ
เนี่ย
แล้วมันเสน่ห์ของประเทศไทยอันนึงเลยล่ะอ่าชอบมากเลย
บ้านผมก็มีนะครับ
อ่าใช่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 ชอบมาก ชอบมากจนถึงเนี่ย ที่ผมรู้จักกันนะคนหนึ่งอ่ะความผู้ใหญ่แล้วเขาอยากไปท่องเที่ยวแบบไม่ธรรมดาก็อยากซื้ออันนั้นอ่ะแล้วก็ท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยอ่ะ
พ่วงข้าง
เขาก็เลยถามว่าจะนะอันเนี้ย ซื้อที่ไหนได้ เขานั่งใช่ไหมแล้วก็ข้างๆเนี่ยให้ภรรยานั่ง แล้วก็อยากท่องเที่ยว ขนาดนั้นเลย เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบบาทนะครับโอเค เมื่อกี้น่ารักนะครอบครัวเนาะเห็นไหม
ใช่
มันรู้สึกไหมรถอันนั้นอะ รถสามโลเนี่ย มันจะมี มีเสน่ห์มากอย่างนั้นแหละ
ไปได้ทุกคน
รู้สึกรู้สึกกับครอบครัว เออไม่ใช่แยกนั่งกันไง ขอบคุณนะครับ น้องบอกอร่อยไงลองดู ข้างในเป็นอะไรอ๋อ มะพร้าวอ่ะ ลองลองน่าจะอร่อยนะเนี่ย อ๋อ วางกำลังดีไม่วางมาก <coughs> มะพร้าวมะพร้าวหอม อืมโอ้ยสวยสวย ข้างในมีอะไรครับโคโคนัทครับหวานอันนี้อะไรครับ
เป็นงาดำน้ำตาลกับงาดำ
งาดำอ๋อ
อ๋อ งานด
รสชาติงาแล้วแหละทำให้แบบ หอม มากุโร ขอดูนะครับขอดูนะครับค่ะค่ะค่ะ อ๋อปลาสดมากอันนี้ปลาโอ ปลาโอ sea bass jackfish โอ้มีปลาหมึกใช่ไหมแล้วก็กุ้ง อันนี้ปลามาจากแถวนี้หมดเลยเหรอครับ อ่าครับโอโอเค
เมื่อกี้มีหลายตัวเห็นไหมไปละ
ไปแล้วเหรอฮะ
ไปแล้วหลายตัวเลย
โอเคหิวยัง
ำหิวพี่
ไปไหม
ไป
กินไหมครับ
ครับ
ครับโอเคอันนี้ すごいねคือเขาน่ารักมาก ผมเป็นญี่ปุ่นนะ จัดซาชิมิให้โดยใช้ปลาก่อนที่นี่ครับ อันนี้แล้วแต่วันนะครับวันนี้มีปลาออเขาบอกว่าปลาออสดมากก็เลยทำให้ครับถ้าไม่สดไม่ทำให้ประมาณนี้นะ แล้วก็มีห่อหมกใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะ
หอยจ้อพี่
หอยจ้อหอยจ้อใช่ไหมครับ
หอยจ้อ
แล้วก็อันนี้ กะเพราเหรอ
ใบเหลียงผัดไข่ครับใบเหลียงผัด
ผัดไข่
ใบเหลียงเป็นผักทางภาคใต้พี่
อ๋อ
ที่กินกับน้ำพริกกะปิอะไร
ผมชอบมากเลยมาอาหารใต้มาเวลาได้ยินสำเนียงว่าอันนี้นี่ไหนอ่ะนี่จ้าเนี่ยนี่นี่นี่ ไหนเนาะอะไรเนี้ย <laughs> ผมได้ยินแล้วรู้สึกอบอุ่นมากเลย เจ็บคอกินอันนี้ขอด้านนะโหวาซาบิอันนี้สไตล์ไทยมากชอบมาก วาซาบิยักษ์ มา โขย ซาชิมิโขย ได้เลยนะ คาสึโอะปลาโอซาชิมิ ว้า อร่อยมาก คือ สดจริงๆนะ โอ้โห อร่อยมาก แน่นอนเขาไม่ได้แช่แข็งเลยนะก็คือ นี่แหละสดจากทะเลที่นี่ อืม ทำซูชิได้นะนี่ ผมว่าคุณภาพซูชิได้เลย
เขาเห็นพี่เป็นคนญี่ปุ่นปะครับเขาก็เลยลองทำให้พี่ชิม
ใช่ ใช่อะ
ปลาไทยในทะเลแถวเนี้ย
เขาพูดประมาณนั้นแหละของรีสอร์ทที่นี่มันน่ารักมากเลยอืมแล้วก็มีอะไรนะห่อหมกเนาะ เขาบอกแนะนำห่อหมกทะเล ห่อหมกเหรอ ขอชิมหน่อยนะ โอ้ยน่าจะอร่อยผมใช้ตะเกียบแล้วกัน อืม โอ้อันนี้ รสชาติไทย อันนี้เข้ากับน้ำอ้อยเลยอ่ะ อันนี้อะไร อันนี้ก็กินอย่างนี้ใช่ไหมกินกับข้าวเนาะ
กินกับข้าวครับ
กินกับข้าวนะครับ
ใช่
ครับ
หรือกินคู่กับน้ำพริกถ้ามีน้ำพริกก็
อ๋อเหรอน้ำพริกอะไรเนี้ยอ่า
แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำพริกก็กินเปล่า
ใช่นะคนไทยชอบน้ำพริกนะ
ๆใช่
ใช่ไหม อืม มันไม่เป็นเลย อืมมีผักแล้วก็ รสชาติหวานนิดหน่อยเชฟครับ เชฟมาแล้วครับคุณโอเว่นมาแล้วครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้ใส่อะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นใบเหลียงผัดไข่เป็นเอ่อเป็นผักพื้นบ้านของทางทางภาคใต้ครับผมเอาไปผัดแล้วก็ใส่ไข่
อ๋อ โอเคโอเคอร่อยนะครับอร่อยมากเข้ากับกินกับข้าวได้นะครับ
อ่า ครับผม ใช่ครับผม
อืม
เป็นผักพื้นบ้านเลยครับ
อืม แล้วก็อันนี้ปลาโอ
อันนี้จะเป็นเอ่อเป็นซาซิมิปกติเราทานที่อื่นน่าจะเป็นปลาแซลมอนเป็นปลาฮามาจิต่างๆแต่เนี่ยเป็นปลาไทย
อืม อ่ะ ปลาไทยเลย
ที่อยู่ในเอ่อ ท้องทะเลอันดามัน
โอเค
ของเกาะหลีเป๊ะครับผมอยากให้ลองทานเอ่อปลาปลาไทยดูรสชาติอร่อยไม่แพ้ปลาญี่ปุ่นครับ
อร่อยมากเลยนะ โอ้อร่อยมากเลยอันเนี้ยถ้าทำซูชิก็น่าจะอร่อยครับ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ปกติก็มีเมนูแบบนี้ให้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าก็จะมีแต่ว่าจะเป็นช่วงช่วงลูกค้าที่แบบว่าอ่า
อืม
ที่ชาวประมงหาปลาได้เพราะว่าตอนนี้มันเป็นธรรมชาติเราไม่สามารถไปเลือกช้อปปิ้งได้
อ่า
วันนี้หาปลาอะไรได้บ้างเราก็ได้ปลานั้นมาทำใช่ครับผมประมาณนั้นเลยครับ <laughs> ครับ
เข้าใจแล้ว อันนี้เรียกว่าโอมากาเสะ <laughs> โอมากาเสะทะเล ดีมากเลยขอบคุณมากครับอันนี้ห่อหมกอร่อยมาก
ห่อหมกครับผม
อืมได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณโอเบน
ได้ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อย่าบรรยากาศร้านนี้ดีมากเลยครับ ถ้าอันนี้ทางเข้าที่แบบ แค่ถนนธรรมดาข้างถนนนะก็ก็อร่อยนั่นแหละแต่ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษขนาดนี้เลยนะผมว่า ใช้เวลาเดินทางหกเจ็ดชั่วโมงนะวันนี้คุ้มครับถึงคราวนี้นะผมมาต้องต้องขอบคุณภรรยาอะไรนี้แหละครับภรรยาด้วยเออให้ผมมีโอกาสออกไปคนเดียว <laughs> จากบ้านนะ แล้วก็ผมก็เลยคิดอุตส่าห์มีโอกาสแบบนี้นะผมเรียนลูกมาไม่ก็มีเวลามากเท่าไหร่เลยแหละครับที่ที่ผ่านมา เออผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้า ผมคิดแบบนี้ดีกว่ามีเวลาแค่สามวันในชีวิตนี้อยากจะทำอะไรในเมืองไทยอ่ะ อันนี้พูดจริงนะ ไม่ใช่อยากกินราเมนซูชิหรือว่าอยู่อยากอยู่กรุงเทพครับ ผมอ่ะอยากไปที่เกาะผมชอบเกาะ ที่ไปยากที่สุด ผมหามา เกาะลีเพ่ออกมาเลยโอ้โหโอเค คุณตาคอนไปลีเพ่นะคุณตาคอนบอกว่าโอเคผมรีบจัดงานให้เสร็จเสร็จก่อนที่จะไปนะครับประมาณนี้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องทานครับเป็นเอ่อหมึกผัดน้ำดำครับผม
<laughs> โอ้ ครับ ดำมากเลย
ดำมากเลยครับตัวนี้
อันนี้ปลาหมึกของที่นี่ใช่ไหมฮะ
ของที่นี่เลยครับผม
โอ้ยคุณดูดิ
สดสดสีน่าทานมากเลยครับ
<laughs> กินอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมลองได้เลยครับ
อย่างนี้เลย โอ้ย เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้ยอร่อยมาก
เลอะเลอะปากพี่ เช็ด
<laughs>
เลอะคางพี่
อ้าวเหรอโอ้โหอร่อยมาก
ครับผมวันนี้มาต้องสั่งเมนูนี้เลยครับ แนะนำแนะนำเลยครับ
อ๋อ อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ แต่สวีทฮันนีมูนไม่ได้นะครับ โอ้ยすごいอร่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยอ่ะ ผมว่านะ ชีวิตสามวันเอง วันแรก เวลาหายไปแล้ว คุ้มครับ คุ้มจริงๆเลย ผักดำนิดนึงนะอนุญาตด้วยนะ <laughs> อร่อยมากเลยอันเนี้ย อืม อืม อร่อย ดำไหม เหรอดำมากเลยอ่ะ อร่อย มันมีอันนี้ครับ กุ้ง ว้าวโอ้ โห อาริกาโต กุ้งเปิดนะกุ้งเปิดอยู่อ่ะเออกำลัง กำลังผ่าตัดอยู่อ่ะ ผ่าตัดไม่ดีไม่ดี เฮ้ยกินได้ไหม ขออันนี้ผักสีดำนะ ได้นะ หอมมากเลย คุณได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นเดี๋ยวได้ขอขอดมที
เฮ้ยคุณ คุณผู้ชมดมหน่อย ดมหน่อย
โอ้โห
โอ้โห ห้ามดูรายการเราก่อนกินข้าวนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมไม่อยากทำลายคุณคุณนะ อุ้ย สุดเกะ
อืม
โหใช่นะมาทะเลก็ต้องกินกุ้ง โอ้ยหอมมากเลยอันเนี้ย อืม เขาตำปรุงรสดีมากเลยอะ ผักขึ้นแบบนี้หมักด้วย มันกุ้งอ่ะ นี่แหละมันขึ้นมาถึงตัวเลย คุ้มเลยชีวิตวันนี้วันแรก อืม อร่อยมาก คุณก็กินเถอะนะปิดกล้องกินเถอะ ไงเนี่ย
ปิดปิดปิดกล้องให้หน่อยพี่
โอเคได้ครับสามหนึ่ง บายบาย